ปริง เพจแล้วก็หูโชคข้างล่างเนี่ยต้องเอา ชุดเนี้ยขึ้นไปหน่อยหนึ่ง ทำไงอันนี้หูโหลด นี่เห็นไหมหูโหลดของนี่เลย อ่ะก็ กล่าวสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Jan m.5 เช่นเคยครับวันนี้ นี่ อยู่ข้างรถเลยแบบนี้ ตามปกคลิปเลยเราจะมา ทำการโหลด โชคเดิมนี่ ใช้เป็น หูโหลด นี่แบบเนี้ย super cub สิบมิล แบบง่ายๆเอาทำเองอ่ะเออคือแบบทำเองง่ายๆที่บ้านเงี้ยซื้อมาแล้วไม่ต้องไปจ้างร้านมีอุปกรณ์ก็ทำเอง
Okay.
นี่ หูโหลดโชค เรามาเริ่มเลยดีฟ่าขั้นแรกก็ ถอดน็อต เบอร์สิบ สิบเจ็ดสิบสี่สิบเจ็ดไม่รู้จำไม่ได้แต่อันนี้ผมมาใส่น็อตพรีเมียมไงมันก็เลยเป็นเบอร์สิบหกเห็นไหม ถอดออกมาก่อน ให้คลายมาหน่อย เก็บแล้วสองข้างเลย ได้ทำเดียวสองข้างไปเลย อ่ะต่อไป เราต้องเอา บูทตรงเนี้ยมันจะเป็น สปริง เพจแล้วก็หูโชคข้างล่างเนี่ยต้องเอา ชุดเนี้ยขึ้นไปหน่อยหนึ่ง ทำไงก็ได้ให้มันขึ้นอ่ะ ผมมาทำการงัดหน่อย เอาประแจแย่ไปก่อน ตัวหนึ่ง แล้วข้างในเนี่ยมันจะเป็นประแจเบอร์สิบเจ็ด หรือสิบเจ็ดเนี่ยแย่เข้าไป เอาประแจงัดหน่อยแล้วก็เบอร์สิบเจ็ดแย่เข้าไป แย่ยากหน่อย มันจะดิ้น นี่พอแย่เข้าไปแล้วนะ ตบออกไปหน่อยหนึ่ง ปุ๊บอ่ะ ให้มันคลายตัวนิดนึง แล้วก็หูโชกออกมา อ่ะ เราก็หมุนออก นี่ไหม คลายออกครับ ง่ายไหม แค่นี้เลยง่ายๆเลย คันนี้เหมือนเคยรื้อมาทีแล้วแหละ อืม อ่ะเห็นไหมออกมาแล้วอันนี้ของเดิม อันนี้หูโหลด นี่เห็นไหมหูโหลดของใหม่มันจะไม่มีบูข้างใน นี่ของเก่ามันจะมีบูท นี่ บูทหูโชค เราต้องทำการเนี่ยเอา บูทหูโชคเก่าเนี่ยมาใส่ในนี้ แต่ผมมีโชคอีกคู่เหลือก็เลยเดี๋ยว นี่ พอมาในสภาพอย่างเงี้ย นี่ เนี่ยแบบนี้เห็นไหม ยัด บูทสีดำเข้าไปก่อน ถ้าไม่เข้าก็ ทาน้ำมัน แย่เข้าไปก่อน เอาเข้าไปค่อยๆเข้าไป นี่ ไม่เข้าก็ตอกไม่เข้าก็ตอก อ่ะเข้าแล้ว แล้วก็ใส่บูท เหล็กข้างใน ของผมมันจะเข้ายากหน่อยเพราะมัน มันจะโค้งๆหน่อยอ่ะ แต่ของเดิมมันจะไม่โค้งอ่ะ มันจะเป็นตรงๆไปเลยอันนี้มันเข้ายากหน่อย ค่อยๆยัดไม่งั้นก็ทาน้ำมันนิดนึง นี่อ่ะ น้ำมันเครื่องนี่แหละแตะนิดเดียว นิดเดียว ไม่รู้ร้านอื่นทำไหมแต่ ผมอยู่ที่บ้านทำเงี้ยง่ายๆคือให้มันเข้าง่ายๆแค่นั้นเอง ไม่เข้าก็ตอกนิดนึง อืม อืมนี่เห็นไหมเข้าแล้ว ตอกมาเสมอ นี่ เข้าแล้วเห็นไหม เสร็จแล้วเราก็ ใส่ตัวโหลดไปเลย ใส่เข้าไปเหมือนเดิมเลย ใส่ให้สุดนะ อืม ใส่ต้องเอาประแจขันเข้าไปให้สุดด้วย อืม นี่เสร็จแล้วนะ เราก็ ทำการขัน ขันประแจเบอร์สิบเจ็ดเนี่ยอัดเข้าไป ให้มันตึงมือ แค่พอตึงมือพอแค่นี้แหละแล้วก็ ชักออก งัดแล้วก็ชักออก ชักออกเลยก็ได้ ปึ๊บปึ๊บนี่แล้วก็ดันหน่อยอ่าเห็นไหม เข้าแล้ว แต่ยังใส่ไม่ได้ เพราะอีกข้างหนึ่งยังไม่ได้โหลดเดี๋ยวเรา ไปโหลดอีกข้างกันทำเหมือนกันไปเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึง ให้เบอร์สิบเจ็ดเนี่ยมันล็อกกับ ล็อกกับน็อตข้างใน นี่ก็ขันให้ตึงมือกัน แล้วก็นี่ จับเบอร์สิบเจ็ดไว้ ให้มันตึงมือหน่อย นี่นะอันนี้ดึงอันนี้ดันข้างล่างดัน ให้พอตึงมือพอแล้วก็ชักออก ดันชกหน่อยปึ้ง อ่ะ นี่ก็เรียบร้อยแล้ว นี่ก็ ทำการใส่โชค ดันโชคขึ้นมา แล้วก็ใส่ไปเลย ใส่ขวาให้พร้อมกัน ถ้าใส่พร้อมกันมันจะใส่ง่ายหน่อย นี่อ่ะ นะ อ่ะ ได้แล้วก็นี่ กีแปะใส่ไปก่อน น็อต ปิด แล้วก็ขันให้ตึง อืมนี่แหละ อีกครั้งทำเหมือนกัน อืมเอาเอาเอาตรงนี้เลย เอ้ยแผล อ่ะ เป็นไง ง่ายไหม แค่นี้แหละมันไม่มีอะไรมากทำเองก็ได้ แต่ทำก็ต้องระวังนิดนึงนะเพื่อมันสปริงสปริงมันเด้ง หลุดออกมาหาไม่เจอมั้ง <laughs> ไม่ดึงขนาดนั้นเราก็คือ ทำอะไรไว้ให้ระวังหน่อย เป็นไงดูทรง เดี๋ยวลดลงก่อน ไง เยี่ยมไหม ได้อยู่นะ หลังลงมาหน่อย หน้านี่ลงมานิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งหรือสองนิ้วนี่แหละจำไม่ได้แล้ว นี่ยังไง ทรงก็ได้อยู่นะ กำลังสวยเลย เป็นไง ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปด้วย บ๊ายบายบ๊ายบาย